เทคโนโลยีนวัตกรรมเนี่ยประโยชน์สูงสุดของมันก็คือมาช่วยพัฒนาประสิทธิภาพ การบริหารการทำงานให้ดียิ่งขึ้น นะให้ดียิ่งขึ้น เพราะว่าสิ่งที่มนุษย์คิดขึ้นมาเนี่ยก็คือคิดรูปแบบวิธีการเครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็แล้วแต่ที่จะมาช่วยทำให้การทำงานทำให้การบริหารเราเนี่ย ได้ประสิทธิภาพได้ผลนะครับรวดเร็วมีคุณค่ามากขึ้น นะซึ่งอันนี้นักคิดนักพัฒนาเขาก็คิดเรื่องนี้นะ ทำไงถึงจะตอบสนองความต้องการของมนุษย์นะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> การพัฒนาเรื่องของเทคโนโลยีหรือการพัฒนานวัตกรรมเนี่ยผมเชื่อว่าไม่หยุดยั้งนะ หลายประเทศก็เริ่มคิดกันทุกประเทศแหละ สิ่งที่ผมสนใจมากที่สุดก็คือประเทศจีน นะครับประเทศจีนเนี่ย ได้วางนโยบายไว้ชัดเจนเลยว่าเขาจะเป็นเจ้าแห่งเรื่องของเทคโนโลยีนวัตกรรม ซึ่งปัจจุบันนี้ก็แสดงให้เห็นหลายเรื่องหลายราว ถ้าท่านไปกดดูตาม YouTube ตามอะไรเนี่ยนะสิบนวัตกรรมของจีน นะครับซึ่งใหม่มากนะครับล่าสุดมากเลย นะครับมีหลายเรื่องหลายราวนะครับ คราวนี้ในส่วนของประเทศไทยนะครับของเราเองเนี่ยเท่าที่ผมมองดู เราค่อนข้างเป็นนักใช้เทคโนโลยี มากกว่าที่จะเป็นนักคิดนักประดิษฐ์เทคโนโลยี นะ เรายังขาด นักคิดนักประดิษฐ์ เรื่องของ เทคโนโลยีและนวัตกรรมนะ ที่จะช่วย กันพัฒนาประเทศนะตอนนี้เราเสียมูลค่าในการใช้เทคโนโลยีในการใช้นวัตกรรมจากต่างประเทศค่อนข้างมากนะครับ ยกตัวอย่างหลายๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เทคโนโลยีทางด้านยานยนต์เทคโนโลยีทางด้านการทหารเทคโนโลยีทางด้าน เครื่องบินอะไรต่างๆเนี่ย เราจะสั่งซื้อจากเทคโนโลยีจากต่างประเทศค่อนข้างมาก นะครับอันนี้ก็คือเป็นประเด็นที่จะฝากให้กับนักวิจัยทั้งหลายว่าเราจะทำอย่างไร นะครับ ในฐานะที่เราเป็นนักการศึกษาเราก็พยายามเอาเรื่องนี้ มาเป็นประเด็นเหมือนกันนะครับ ในการจัดการนะครับที่จะทำให้เกิดเทคโนโลยีเนี่ยเราเคยให้นโยบายว่า หนึ่งมหาวิทยาลัยเนี่ยอย่างน้อยต้องหนึ่งนวัตกรรมให้ได้อะไรทำนองนี้นะครับ คำว่าหนึ่งนวัตกรรมก็หมายความว่าเป็นสิ่งที่เราคิดต่อยอดพัฒนาแล้วไม่มีที่อื่นนะ มันเหมือนกับเป็นลักษณะของ ของ สามารถที่จะจดสิทธิบัตรได้ทำนองนี้นะครับ ซึ่งหลายมหาวิทยาลัยก็เริ่มคิดกันแล้ว โดยกระทรวงอวเองก็พยายาม classify มหาวิทยาลัยออกเป็นถึงห้ากลุ่มนะครับ กลุ่มแรกก็ลองดูรอดูผลงานอยู่นะเป็นเป็นกลุ่มที่เป็นมหาวิทยาลัยนวัตกรรม มหาวิทยาลัยวิจัยในระดับโลกอะไรทำนองนี้นะครับ ก็พยายามแต่ว่า ในเชิงของการคิดแล้วก็ให้มาในลักษณะของ commercialize ที่สามารถที่จะขยาย สามารถขายความคิด สามารถขาย สิ่งที่เราคิดประดิษฐ์ได้เนี่ยก็ยังไม่ไม่ไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือเป็น เป็นอะไรนะ วาระแห่งชาติได้เหมือนกันว่าทำอย่างไร ในวงการศึกษาเราเนี่ยนะที่จะช่วยกันพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆให้ได้นะครับ เพื่อมาทดแทนสิ่งที่เรานำเข้า ซึ่งกระทรวงใหม่ของเราเนี่ยนะก็ผนวกแยกกระทรวงอุดมศึกษามารวมกับกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะอันนี้ก็เป็นความหวัง นะที่ที่เราจะทำให้เกิดขึ้น แต่ว่าความหวังอันนี้มันยังไม่ออกดอกออกผลที่ที่ชัดเจนเท่าไหร่ ว่ามันจะเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย พื้นฐานของพวกเราเองเนี่ยผมเชื่อว่าในความรู้ความสามารถเนี่ย ก็พอจะมีอยู่ได้ในการที่จะสร้างนวัตกรรมหรือคิดนวัตกรรมใหม่ๆนะ แต่ว่าถ้ามองไปอีกทางก็ไม่รู้จะโทษใครนะอาจจะไปโทษในเรื่องของรัฐบาลด้วยก็ได้ นะที่ยังให้ความสำคัญ กับเรื่องการวิจัยเทคโนโลยีนวัตกรรมเนี่ยอย่างอย่างอย่างยังไม่เต็มที่หรือน้อย อันนี้เราศึกษาเปรียบเทียบจากประเทศ จีน ประเทศเกาหลีใต้ ประเทศญี่ปุ่นเนี่ย เขาเขาจะให้ค่อนข้างจะทุ่มเท กับเรื่องการวิเคราะห์วิจัยพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมค่อนข้างมาก นะครับ โดยผูกติดกับสถาบันการศึกษา นะเพราะฉะนั้นปีปีหนึ่งเนี่ยมหาวิทยาลัยต้องรับนโยบาย จากภาคธุรกิจจากรัฐบาลที่ต้องไปสร้างที่ต้องไปคิดนะซึ่งตรงนี้เป็นประเด็นเหมือนกันนะครับ ของเราเองก็ทราบว่าเรามีงบงบที่จะพัฒนาเรื่องนี้ แต่ว่าก็กำลังรอดูว่ามันจะเกิดมรรคเกิดผลอย่างไรบ้างนะครับ สิ่งที่ ที่สำคัญที่สุดนะครับ อันนี้ขอขอขอกล่าวในฐานะที่มีประสบการณ์เรื่องของ ของการลงพื้นที่ที่ราชภัฏเราเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นนะนะ ตอนนี้รัฐบาลได้ทุ่มให้กับมหาวิทยาลัยราชภัฏปีหนึ่งนะเฉลี่ยแห่งละประมาณสามสิบล้าน เฉลี่ยนะ เพราะฉะนั้นสามสิบแปดแห่งเนี่ยคูณสามสิบล้านเนี่ย มันก็ไม่ใช่เงินใช่น้อย แต่ผมมีโอกาสได้ไปต้อนรับท่านดาวพงษ์ที่ไปเยี่ยม ทราบว่าสุรินทร์ก็จะมาแล้วนะจะมาเยี่ยม ท่านก็บอกว่าเงินที่ให้ไปเนี่ยมันยังเป็นดาวกระจายอยู่ มันยังมองอะไรไม่ชัดเจน มันยังไม่เห็นอะไรที่เป็นรูปธรรม ซึ่งอันนี้เราต้องไปคิด ต้องไปคิดว่าจะทำยังไงให้มันเห็นเป็นรูปธรรมนะ แต่อย่างไรก็ตามตอนนี้เริ่มเริ่มมีบ้างแล้ว เผอิญผมได้เกี่ยวข้องอยู่ ตอนนี้ราชภัฏนครศรีธรรมราชนะได้ รับงบประมาณให้สร้างให้สร้างแอปพลิเคชัน สร้างแอปพลิเคชันก็คือแพลตฟอร์มที่จะจะให้องค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของนวัตกรรม เพราะฉะนั้นราชภัฏสามสิบแปดแห่งเนี่ยเมื่อได้งบไปพัฒนานวัตกรรม นวัตกรรมในการไปช่วยเกษตร นวัตกรรมในเรื่องของ การปลูกพืชสร้างอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นใหม่ๆนะ แล้วจำเป็นที่จะต้องให้ประชาชนเนี่ยได้เรียนรู้จากนวัตกรรมอันนี้ เราก็เลยสร้างสร้างแอปพลิเคชันนี้ ว่าเป็นแอปพลิเคชันนวัตกรรมพร้อมใช้ นวัตกรรมพร้อมใช้นะ ตอนนี้แพลตฟอร์มสร้างเสร็จแล้ว ผมเชื่อว่า อะไรนะผอ.สำนักงบผอ.วิจัยและพัฒนาคงไปประชุมกันแล้วนะครับ แล้วก็จะเอานวัตกรรมที่แต่ละแห่งเนี่ยคิด คิดแล้วทำเป็นเป็นรูปแบบให้ดี ที่สามารถให้ประชาชนคลิกเข้าไปแล้วสามารถเรียนรู้ได้ นะ คือถ้าเป็นอย่างนี้ได้เนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนมากนะ ในการที่จะเรียนรู้อะไรต่างๆนะ ผมพยายามดูดูทีวีดูอะไรต่างๆเนี่ย มีนักวิศวกรคนหนึ่งนะ เขาเป็นวิศวกรแต่เขาอยากจะหารายได้เพิ่ม เขาก็ไปเรียนรู้เรื่องการปลูกผักไฮโดรโปนิก โอ้ตอนนี้ขายดีมากกว่าเงินเดือนที่ตัวเองทำอีกนะ ก็ศึกษาจากไหนก็ศึกษาจากไอ้ที่ที่ที่อย่างท่านสสกรว่าแหละนะครูสอนคนดีทีวีสอนคนเก่งนะครับก็คือไปเรียนรู้จากไอ้นั้นนะ นะแล้วก็เอามาทำได้ นะครับซึ่งอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าภายในปีหกเจ็ดเนี่ยน่าจะมี นวัตกรรมพร้อมใช้ของทุกแห่งที่ไปค้นคว้าไปอะไรเข้าไปในนี้ แล้วก็ทางนครศรีธรรมราชก็จะเป็นแม่ข่าย นะเช่นสมมุติว่ามีชาวบ้านต้องการจะเรียนรู้เรื่องนี้ ทางนี้ก็จะมีการโต้ตอบว่าอ๋อเรื่องนี้เหรอของมหาลัยสุรินทร์เป็นเจ้าภาพเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะประสานให้ให้ปรึกษานะเพราะบางทีเนี่ยไปเรียนรู้ด้วยตัวเองเนี่ยบางทีไม่เข้าใจนะครับจำเป็นจะต้องให้มีพี่เลี้ยงนะครับซึ่งอันเนี้ยผมถือว่ามันเป็นเรื่องของนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่จะช่วยทำให้การเรียนรู้เนี่ย มันมันรวดเร็วประหยัดเวลาแทนที่จะเราไปลงพื้นที่นะโอ้โหใช้เงินมากนะครับแต่ถ้ามีเรื่องของแอปพลิเคชันและมีนวัตกรรมพร้อมใช้ไปช่วยเนี่ยมันก็จะเกิดประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้น ก็อยากจะให้ความสำคัญว่าเรื่องเทคโนโลยีนวัตกรรมนั้นน่ะเป็นสิ่งที่มีคุณค่า เป็นสิ่งที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้การทำงานเราประสบผลสำเร็จมากขึ้นทั้งเรื่องของการบริหารทั้งเรื่องอะไรทุกเรื่องนะเพราะฉะนั้นจำเป็นที่ประเทศที่เขาได้เปรียบทางการค้าเราเนี่ยเขาได้เล็งเห็นความสำคัญเรื่องนี้ก่อนเรา เขาทุ่มเทในการพัฒนาเทคโนโลยีนะครับ แล้วก็พัฒนานวัตกรรมเนี่ยมาก โดยเฉพาะญี่ปุ่นเกาหลีใต้นำเราไปเยอะเลยนะครับ แล้วจีนนะส่วนทางยุโรปคงไม่ต้องพูดกัน เพราะว่าเขาได้มีการพัฒนามาค่อนข้างยาวนานนะครับ ในเรื่องของนวัตกรรมและเทคโนโลยีเนี่ยนะ ตอนนี้ผมจะวกเข้ามาช่วยในเรื่องของการจัดการศึกษานะ ในฐานะพวกเราเองเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นครูบาอาจารย์ในสถาบันการศึกษา ในยุคนี้และยุคต่อไปเนี่ย ถ้าท่านไม่นำเทคโนโลยีและนวัตกรรม เข้ามาช่วยในการบริหารจัดการศึกษาเนี่ย ท่านจะเป็นสถาบันที่ล้าหลัง นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ในการบริหารจัดการเนี่ย ได้นำแบบฟอร์มได้นำ เอ็ม ไอ เอส เข้ามาช่วยเยอะนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เรื่องของการทำเอกสารเนี่ยตอนนี้ <coughs> ได้ทำเป็นลักษณะของ E